สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ วันนี้ผม มีโอกาสผ่านมาร้านป้ากบนะฮะ พอดีผมกลับมาจากกรุงเทพนะ ก็ ยังไงก็ต้องผ่านประจวบไปแล้วฮะแวะมาถ่ายเพื่อนๆอัปเดตสักนิดนึงนะครับ ร้านป้ากบยำสามแซ่บนะฮะ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับพาไปหนองเสือนะนี่ครับว้าว วันนี้ก็ late นิดนึงนะ ประกบเอ่อไปส่งเคอรี่ส่งน้ำยำอยู่นะฮะตอนนี้ก็ หกโมงเศษๆนะครับนิดนึงนะครับ ปกติจะมา ประมาณ ห้าโมงห้าสิบ หรือหรือไม่ก็อย่างไรก็หกโมงแต่วันนี้ late ไปนิดนึงนะครับไปส่งน้ำยำนะ ไม่แน่ใจว่านี่คืออะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นอุปกรณ์ใหม่ของของเธอนะ
แดง
เป็นตัวหนีบออเดอร์แน่นอนตัวนี้นะ
มันไม่ใช่หรอ
วันนี้มีอะไรมีอะไรบ้างนะฮะ โอ้ อันนี้ไข่นกกระทานะ แล้วก็ไข่แดงนะฮะ
อ้า
อันนี้เป็นปูม้านะครับ
ปูม้ามีกับมีมีน้อยด้วยวันนี้
ปูม้าตัวเมียไหมส่วนใหญ่
มีตัวปนปนกัน
ทั้งตัวผู้ตัวเมียเนาะนี่ครับ โอ้น้ำยำแดงฉ่ำเหมือนเดิมนะฮะ
แดง เริ่มค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ไม่ไหว้เหรอ
ไม่เริ่มไปก่อนบอกเริ่มก่อน
อ่านะครับ ขายดิบขายดีนะฮะ นี่ นี่เป็นไง
มาค่ะ คิวหนึ่งจ้ะ
อันนี้เป็นของสุกนะร้านนี้
บ้านไหนเอ่ย อ๋อของพี่นะ สองใครสอง
เขามาร้องนานแล้ว
ขอโทษที่ดูหนูแถมให้ ดูแถมให้
ขอโทษนะจะ
อืม
รอเป็นชั่วโมงแล้วนะเจ๊
แถมให้ รอเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
มาไกลด้วยตั้งบุรีรัมย์เนี่ย
เดี๋ยวหนูแถมให้จะเอาแถมไหม
มาจาก มาจากบุรีแกบเลย
เอาแถมไหม
มาจากบุรีแกบ
นี่หนูก็แบบ speed สุดฤทธิ์แล้วเนี่ย
บุรีเก็บได้ไงพี่เขาเรียกซอกกาว
อ๋อซอกกาว
เรียกให้ถูก
ทะเลรวม
จริงเหรอ
นะ
มาซอกกาวคืออะไร
สวัสดีค่ะ
ซอกกาวคืออะไรไม่รู้จริงๆ
ทะเลรวม
ฮะ
ซอกกาวคืออะไร
ปลาได้เผ็ดไหม
ซอกกาวคือบ้านนอกคะ
เผ็ดไหมคะ
อ๋อบ้านนอก
เขตปานกลางค่ะ
เผ็ดปานกลางปลาได้นะทะเลรวมเอาสามร้อยสามร้อยหรือว่าไง
แฟนคลับมาจากบุรีรัมย์นะนี่
ใส่ไข่แดงไหม
ใส่
ครับ
ถ้าใส่ไข่แดงลบหมดเลยก็คือสาม
ค่ะ ค่ะ กูอยู่ประจวบมึงเนี่ยกูมากินยำยำแซ่บอะไรวะยำแซ่บป้ากบสามแซ่บ
ยำสามแซ่บ
เออยำสามแซ่บที่มันออก ยูทูบอ่ะ มึงคิดดูเพื่อนกูมันสู้ให้กูมอไซค์ข้างร้านสามพัน อยากกินมาก มันนั่งรอชั่วโมง
ยำอะไรเอ่ยที่แรก
ไม่หรอก
วันนี้ใส่เสื้อฮาร์เลย์เดวิสันนะฮะ
ไม่ใส่กางเกงขายาว อ่ะชิมก่อนนะจ๊ะ เป็นไง ได้ไหม เอาอะไรเพิ่มไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เจ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึง
ยำปูม้า ตัวเมียตัวเมียเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่จัง นี่อุ้ย มันมันปูเหรอ
ฮะ
มันมัน
ไม่ใช่มันไข่
บางคนก็บอกว่ามัน
มันมันมันก็มันอะ
มันปู
ใครคุยใน YouTube เนี่ย พี่เหรอ
สวัสดีค่ะ
ฮะ ใช่ไหม
พี่เหรอ
ทยอยส่งเริ่มทยอยส่งวันนี้นะพี่นะใจเย็นๆนิดนึงนะ
SunitJo Travel
กูจะร้องนะ
เนี่ยหนูมาไกลตั้งบุรีรัมย์มารอกันเลย
ครับ
ไม่ได้กินกลับบ้านไม่ได้เนี่ย
เอาละพักที่ไหนอ่ะ
ไอ้เพิ่งรู้เลยนะ
ยำปูม้าประเดิมเอ่อ จานแรกนะฮะ โอ้ปูม้า หอยแครงด้วยนะ อืม
เอากุ้งสุกนะคะ
กุ้งสุกใช่ไหมกุ้งกุ้งสดไม่เอานะ
ค่ะ ไม่ไม่เอาอันนี้นะคะ
ปูปูปูจืด
แต่หนูไม่เอานี่ไม่เอากุ้งจงแถมปูม้าให้ตัวหนึ่งเดี๋ยวปูม้าให้อีกตัวหนึ่ง
Thank you.
แป๊บเดียวแล้วจ้า
อะไรนี่บะไม่มีด้วยเหรอ
เส้น เส้นบุก
<coughs> เส้นบุกโอ้โห
ใช่
นึกว่าบะหมี่
เป็นเส้นเส้นรสสาหร่ายกับเส้นรสธรรมดา ที่แมวสองอย่างหนูให้ปูปูตัวหนึ่ง
ให้ปูอีก
อืม
<coughs> ผมนี่ตัดปูเก่งเนาะ
ฮะ
ตัดปูเก่งกว่าเพื่อนเลยผมเห็นนะ
ทำไมอ่ะ
คนอื่นเขาไม่ตัดแบบนี้ไงประกบตัดออกหมดเลย ตัดปากตัดตาออกหมดเลย
จะตัดเปลือกออกด้วยหรือแต่เนื้ออย่างเดียว
<laughs> ทีหลังคุยกันแต่เนื้อ <laughs>
แถมประกอบให้ชุดหนึ่ง
เดี๋ยวประกอบชุดหนึ่ง
แถมให้นะ
ยำอะไรนะ
อีกถุงหนึ่งก็หอยแครงเผ็ดได้ปานกลางนะเผ็ดปานกลางลาได้
ประกอบมีคนแอบถ่ายอ่ะ
ฮะ
มีคนแอบถ่าย <laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สดไลฟ์ดิบ พอเราไลฟ์ดิบเราไม่ไลฟ์สด
อ๋อแกะไหมลืมใส่ไข่
ใส่ไข่ด้วย
ใช่ลืม
เขาก็ใส่ถุงพลาสติกไม่เป็นไร
เดี๋ยว มันไม่ได้ไม่อร่อยใช่
ไม่อะไรฮะ
อ่ะ
เขาเรียกว่ายำยำรวมเวอร์เลย
เวอร์ and เวอร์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 
ยำรวมเวอร์ครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันฟิตดิว
อ๋อไม่เหรอเอาเอาเขาประกอบชื่ออะไร ประกอบตั้งก่อนนั่นจริงแล้ว
แซ่บเดือดอะทะเลเดือด
อ๋อทะเลเดือดโอ้ผมเรีย่กผิดเองนะครับของประกอบเขาทะเลเดือดนะ
ใช
ของดูดีแซ่บเวอร์ใช่ไหม
ผมหยุดยำแซ่บแซ่บเวอร์อะไรแซ่บเวอร์เวอร์อะ
เออยำแซ่บเวอร์ฮะแซ่บเวอร์ห้าร้อยของเขา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใครต้องไล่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 แชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วย กดไลค์แล้วก็ส่งแชร์ให้ด้วยนะครับ ค่าแชร์ไม่ได้จ่ายทีประกบ
เจ๊คะขอหน้าสวยๆ
จ้าจ้า ได้
เจ๊
โอเค
จะกินกันนัว
เรียบร้อยแล้วอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสามจ้า อ่าสามอยู่ไหนเอ่ย สามนะกุ้งสดไม่เผ็ดมากปลานิดเดียวแล้วก็ปูม้าหอยแครงไม่เผ็ดมากเหมือนกันปลานิดเดียวเหมือนกัน
กุ้งสดไม่เผ็ดมาก วันนี้ประกบมาในมาธรรมะทะแมงนะ
อาจารย์โฟมไหมจ๊ะตัวเอง
เอาค่ะ ขอจานไปกับช้อนด้วยนะคะ
โอ้นี่กินสองคนเหรอนะโอ
กินให้หมด้นะไม่หมดหนูส่งวิญญาณไปนะตามไปเช็ค
เยอะมากเลยนะครับ อืม
ไปเช็คเลยค่ะ
กี่คนสองคน หนึ่งสองสามสามถุง
เมื่อวานรู้ไหมหนูหลงไปซื้อตรงนู้นหนูเททิ้งเลย
ห้าคน อุ้ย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 
ทำไมอ่ะ
มันไม่อร่อย
โอเคไหม เผ็ดไปถ้าเผ็ดไปบอกพี่นะเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่ได้นะ
<laughs> เหรอ
นี่ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
มาตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ
ขึ้นไหม หรือไม่ก็แท็กชื่อเฟซหนูก็ได้ T H A N A K K O N
เดี๋ยวแป๊บ
แล้วก็ปูม้าหอยแครง
แสดงว่ามาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานไม่ได้กินเมื่อวานมันหยุดดิ
เหรอ
แล้วเมื่อวานพวกเราหยุดเนี่ยใช่ไหมไม่หยุดเหรอ
K อะไรนะคะเจ๊
T H T H
T H A
N A
N A
K O N
ธนากร
K O N
อืม ขึ้นไหม
ธนากรสุจินดานั่นแหละ
ขึ้น อันนี้ใช่ไหม
อ่าสุจินดา
อ่ะ อันนี้ปูม้าแข่ง
โอ๊ย
แจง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 
แท็กไม่ได้หรอกเจ๊ต้อง
แจง
ใส่เผ็ดให้
ได้จ้ะ
เอาน้ำน้ำ
เถอะมูไปไหนกับแท็กไปไหนแล้วเจ๊คนบุรีรัมย์เลยสิบรูรัมย์เลย
พูดฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
<laughs>
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไปสั่นไปแล้วเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ไม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มากินใหม่ครับว่า ใช่ครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่นานครับไม่เกินชั่วโมงครับ นี่หอยแครงมีอีกไหมเนี่ย
อืม เอาจานโฟมบอกได้เลยนะจ๊ะ อันนี้แค่อีกนะ โอ้ยแค่ไงจ๊ะจริงๆ สี่จ้ะ สี่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ กุ้งสดแข็งไข่แดงล้าคือกลาง แจ้งหอยแครงหน่อย ได้ไหม
วันนี้หอยแดงดีนะ
ใช่
บางวันก็หอยดำบางวันก็หอยแดง มันอยู่ที่น้ำประกบบอก มันอยู่ที่น้ำทะเล
มันอยู่ที่น้ำ
อยู่ที่น้ำทะเลนะ
แล้วจะไปเอาเออเอามาซื้อมาม่าครับแล้วก็ได้ได้ไหมมาม่าครับปะ ส่งแบงค์ร้อยท่าไปไหม
ฮะ
แบงค์ร้อยมีไหมมีแบงค์ร้อยไหม แม่ยังไม่มาไงไม่เป็นไรไม่รู้ห้าจ้ะ
มีใบเดียว
ปูม้ากุ้งสดไข่แดงเค็มเผ็ดกลางละได้
มีสองใบ
ขอบคุณนะจ๊ะ
มีสองใบ มีสองใบเอาไหม
จำไว้ก่อนนะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งน้ำยำไปสั่งยำประกบพอดี
จำไว้ก่อนนะ เลขอะไรอะเลขอะไรอะเลขอะไร
สิบแปด
แป๊บเดียวแหละ
อีกยี่สิบนาทีนะเอามา
นี่เมนูอะไรประกบ
ปูม้ากุ้งสด
ปูม้ากุ้งสด
ได้ไหม เอาอะไรเพิ่มไหมได้ไหมโอเคแล้วนะ
ไม่เพิ่มได้แล้วโอเคแซ่บแซ่บ เอาเผ็ดอีกหน่อยไหมล่ะ จัดให้
วันนี้พริกเผ็ดบอกเลย
แซ่บปากอ้ากันไปเลย
อ่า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 
แซ่บทางปากอะไรนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้นี่นี่มัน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 จุกมันจุก ประกอบก็จะล้างโซดาด้วยนะโอ้ไข่ วันนี้ไข่เยอะ ปูไข่เยิ้มนะครับ
ปูม้ากุ้งสด
มากุ้งสุก
แล้วก็ไข่แดง
ไข่แดง ไข่แดงนี่ขายดีเนาะ
ใช่
อ๋อที่ว่าประกอบได้แรงใหม่แรงใหม่ใช่ไหมไม่ง้อไม่ง้อนี่แล้วเนาะเออได้แรงใหม่แล้ว
ใช่
น้องแจงก็ อยู่แผนก มัดถุง แล้วก็เก็บตังค์ลูกค้านะฮะเหมือนเดิมครับ จัดการออเดอร์ออเดอร์เรียบร้อยนะฮะ โอ้ได้สองตัวเลยเหรอ
มาดูแล้วมันแบบมันดูมันไม่ไม่ครบไม่ไม่สมราคาไงก็เลยต้องเพิ่มต้องเพิ่มไง มันน่ามันดูน่าเกลียด
กี่บาทนะประกบ
สามอย่างถ้าสามอย่างอ่ะถ้าสามอย่างสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ ผมว่าน้ำจะเต็มกระมังแล้วนะ อืม
เนี่ยอ่านมาสมมาสม
ยำแซ่บยำแซ่บ เออเดี๋ยวผมเอาแบบนี้มั่งวะ
ขอบคุณนะจ๊ะตัวเอง
เดี๋ยวผมเอาแบบนี้มั่งดีกว่า กินที่บ้าน สั่งกลับบ้านเดี๋ยวกินที่บ้านดีกว่า
หก หกปะ หกปะ อ่า
หมายเลขหก
นางรมนางรมกุ้งสดร้านได้เผ็ดกลาง
นางโรมนางโรม
หนูใส่เครื่องปรุงแต่ละอย่างมีคาถาใส่แต่ละแต่ละคำ ให้ลูกค้าหลง
<laughs> ใส่คาถาหลง คาถารักคาถาหลง
เส้นบุกอร่อย จริงหนู ไหม ขอบคุณนะคะ
งงงมึนมึนยืมใครมามั่งแล้วเนี่ย แป้งมาร้อยหนึ่งนะเจ๊จะจับ
จดไปที่แจง
ยืมผม
นี่กุ้งสวยกุ้งกุลาโซ
เหรอ
วันนี้กุ้งกุลา
ไว้ไงแต่เขายังไม่มาตอนนี้
ใช่ค่ะพี่โจมาค่ะ
หอยนางรม หอยนางรมกุ้งสด
เจ็ดของใครอะกุ้งเหรอทำเงินก่อนเดี๋ยวเขามา อันนี้ลูกค้าสั่งลูกค้าโอนโอนผ่านมือโอนผ่านมาโอนโอนตังมาได้
อ๋อ
กุ้งลวกหนึ่งร้อยไม่ล้าเผ็ดได้
แล้วเขามาเอาตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขามาเอาสักพักเนี่ยทำกัน
อ๋อ
เผ็ดได้ มาเอาได้เลยจ้าพี่อ่าเนี่ยพี่คิดที่หนึ่งมาเอาได้เลยจ้า โอ๊ย คุณลุกอะโอ๊ย อู้หูอื้อเพชรโอ๊ย
หูอื้อเลย
พี่พี่เผ็ดจริงนะโอ๊ย สะอึกเข้าน้ำ เออ เออก็ โอ๊ย
ทำไมอะ
แล้วกินเผ็ดเผ็ดอะมัน
กินเผ็ดอ่ะ
ไม่กินเผ็ดแล้วมันพอได้กินเผ็ดสะอึก
อืม
เป็นเพราะอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะแพ้บ้างแพ้ความเผ็ด
ดูเงินดิ
เหงื่อออกเลย อย่าชิมเยอะ
ไม่ได้อีกแหละถ้าไม่ชิมอะหนูก็ไม่มั่นใจ ถ้าถ้าลูกค้าไม่ชิมมันนะ อันนี้หนึ่งร้อย
สีสันยำมะกบนี่น่ากินจริงๆนะ แดงแดงกันไปเลย
แม้กระทั่งสีพริกหนูยังเลือกเลยแต่ละถุงอะแล้วสี
เหรอ อ่ะบางคนบอกประกบใส่ใส่สีอ่ะสี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
สีของพริกมันอะสีพริกที่ตัวพริกมันอะ
อ่า อันนี้เป็นคำยืนยันจากประกบ
ที่หนูบอกว่าใส่สีคือว่าหนูเล่นกับลูกค้าบอกใส่สีผสมอาหารให้มันแดง
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหมตกลง่
ไม่ใช
ใส่เป็นเป็นสีของเปลือกพริก
ใช่
เป็นพริกแห้ง
แกงมาข้าวโพดเผ็ด
แล้วก็ปั่นละเอียดเลยของประกบสูตรของเขาปั่น
แต่หนูเลือกผิวผิวของสีพริกอะหนูเลือกสีนะ
เออเลือกสีแดง
ไม่บอกว่าเลือกยังไง
เนอะ
แกงปูม้าข้าวโพด
เออแดงแดงดีดี ดูพริกประกบนะฮะไม่ได้ใส่สีนะยืนยันนะครับ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่ดูแต่มันเป็น ผิวของพริกนั่นเองครับ สุดยอดเวลายำสียำจะสวยน่ากิน
เหงื่อดิ
คิวเนี้ย แต่ไม่รู้ว่า
อะไร
ถ้ามันอยู่ชุมพรนะน่าใช่คนที่เป็นทอมทอมแบบ
อ่ะน่าจะควิกอยู่ตอนคนนั้นได้มั้ยป้าคนที่ว่าผมสั้นๆที่เขาชอบมากินที่ว่าต้องต้องร้านหนูร้านเดียวอะ
ใช่ไหม เหมือนเป็นทอม
เนี่ยสั่งมาแล้ว
อ๋อครับ
เขาจะมาทุกวันเออมาทุกวันจันทร์เห็นไหม
ก็ทุ่มหนึ่งอ่ะ
อันนี้ครับ แข่งปูม้า มาแจงเอาแข่งมาตัวหน่อย
แข่งปูม้า
แข่ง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 
หอยแครงมาแล้วใครเป็นคนแกะหอย
เนี่ยคนแก่หอยคนแก่หอยกับคนทำกุ้ง
<coughs> จุ๊บแจง
ทุกแจงทำหมดเลยเนี่ย
จุ๊บแจงทำหมดเลย
ทุกแจงทำหมดเลยทุกอย่างใช่
แกะหอยแกะกุ้ง
เต็มเนี่ยเต็มเนี่ยทำหมดเลยหนูซื้อของแล้วก็แจงทำ
อ๋อ เก่งนะ
มะม่วงอะไรทำหมดแจงทำหมด
ค่าแรงวันละพันก็โอเคแล้ว <laughs>
ลูกเอาไปเกิน
ลูกได้มากกว่าแม่นะ
อ๋อลูกมากับแม่วันนี้ไปไหนอ่ะ
ไปเว้น
ไปแว้น
มากระเซ็กก็บอกว่าไม่ดื้อแล้วจะเอาหมกดุกดิก
โอ้ก็วันนั้นพาไปเดินงานมา
เอาหมกดุกดิก
ร้องจากที่งานบอกว่าได้เดี๋ยวเอาเบิร์ดคืนให้ จริงมากจริงง่าย
อ่า
ใบละต้องเกือบห้าร้อยอ่ะ
นะ
หอยแดงเลยนะหอยแดงวันนี้เอ้ยนี่ลวกแบบนี้กำลังดีนะรู้เปล่า
มันอยู่ที่เปลือกผิว
ฮะ
มันเปลือกที่ผิวแล้วมันอยู่ที่ที่มันดำอะที่
ถ้า บางทีมันมันค้าไซส์มาเงี้ยมันสุกไม่เท่ากัน
เออ เหรอ อ๋อ
ใช่แล้วแจงแจงถ้ามันหอยแครงมาแจงมันจะเลือกนะพี่โจบางทีมันเจอหอยตายเราไม่เอาแจงมันเลือกทิ้ง
บางทีพี่เห็นมันดำ อ๋อ อ่าอ่าเนี่ยสวยมากเลยครับ
ซื้อไปห้าโลเหลือสองโล
เนี่ยวันนี้ผิวสวยมาก ซื้อห้าโลเหลือสองโล อ๋อ
ใช่มันหอยตายแจงเลือกไงแต่แจงไม่เอามาหมดเลยแจงมาเลือกเทียมตัว
อ๋อเหรออ๋อ อ๋อ หอยตายแล้วไม่ให้ลูกค้ากินแน่นอนครับ
ก็ต้องยอมเสียดีกว่าเอามาให้ลูกค้ากินนะเนาะ
ใช่เพราะเพราะว่าหอยเนี่ยถ้ามันเหม็นตัวเดียวจะเหม็นหมดเลยนะเหม็นหมดเลยเหรอ
ใช่มันหมดเลยใช่
นะฮะ
แกงปูจืดบุกชิ้นเผ็ดล้า
นี่ครับสุดยอด ขอบคุณที่ติดตามชมของ SunitJo Travel Channel ครับร้าน Pakob Yum สามแซ่บนะฮะ ยังไงก็มาชิมฝีมือป้ากบมาได้นะครับที่แยกประจวบทางไปหนองเสือนะฮะอยู่ตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ ก็หาไม่ยากครับ ชื่นชมคลิปอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
มาแล้วเห็นไหมเนี่ยแซบ แซบมาแล้ว แซบ
<laughs>
เจเจ
เชลซี
เจเจนี่สวัสดีครับก่อนครับยัง
สวัสดีครับ
ครับสวยๆ
เดี๋ยวเกิดแบบไหน
เชลซี
สวัสดีครับเยปูยังนะ